โอ้โหเดินแรกกันเลยนะฮะนะครับนี่คือหนุ่มหล่อครับนะเดินทางมาจากภาคใต้นะฮะเป็นคนใต้นี่ จังหวัดไหนไอ้น้อง
ตรังครับตรัง
ตรังนะฮะนี่สบตาที่กล้องหน่อยสินี่ฮะเขาเป็นศิลปินด้วยใช่ไหมฮะร้องเพลงนะฮะใต้ตึกใช่ไหมหรือใต้สะพานลอย
ใต้ดิน
ใต้ดินเขาไม่เล่นกันแล้วเขาเล่นใต้สะพานลอยกับใต้ตึกครับนะฮะมันแดดมันร่ม
ใต้ทางด่วน
อ๋อใต้ท้องด่วนใช่ไหมฮะ มากับภรรยาสาวสวยเนาะนะฮะไม่น่าเชื่อคนอย่างนี้ฮะภรรยาสวยคนไหนคนไหนภรรยาเรานี่ใช่ไหมเฮ้ยนะฮะเอานะฮะไหนดูหน้าตาภรรยาเขาหน่อยฮะโอ้โหนะสวยหยาดเยิ้มเลยครับหยดย้อยเลยครับนะฮะ นะฮะแปลกดีครับนะฮะชอบครับนะฮะผมนี่เป็นสิงโตเลยครับนะฮะโอ้นะฮะนะครับนะ สระยากไหมครับถามจริง
ไม่ใช่สระไม่ยากแต่เป่ายาก
เหรอสระไม่ยากเป่ายากนะฮะสุดยอดของสุดยอดเลยนะฮะ ชื่อน้องอะไรนะ
เมีย confirm
น้องบอมนะฮะ น้องบอมแหมอีกนิดเดียวก็เป็นปอมแล้วนะ <laughs> น้องบอมครับนะฮะวันนี้มาเจาะคิ้วกับพี่แจ็คนะฮะเมื่อกี้บอกว่ามีผลงานทาง YouTube ด้วยนะฮะสังกัดค่ายไหนฮะ
ไม่มีค่าย
สอจิรดาเปล่า <laughs> นะฮะ
โจคิวไอ้ตลก
โอ้ไม่ใช่ตลกเรื่องจริงนะฮะนะครับได้อย่างพี่นี่สังกัดไหนรู้ไหมฮะสังกัด True Corporation นะครับเรื่องจริง
คิดว่า GMM เบมมี่
อ๋อเจแกมมี่นะฮะโอเคเดี๋ยวพี่จะเข้าไปดูนะฮะชื่ออะไรในวงการ
ตรังครับผมตรัง
วงศรีตรังนะฮะนะครับนะเมียเราร้องด้วยไหม
คุณกับวงพัทลุง
นางเอก MV
นางเอก MV ด้วยนะฮะชื่อน้องอะไร
บอม
ไม่ใช่น้องโน่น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 
เปิ้ลปอเปิ้ล
ปอเปิ้ลนะฮะโอเคครับเฮ้ยไปไหนปอเปิ้ลลิงน้อยนะฮะโอเค
ปอเปิ้ลลิงน้อย เจาะด้วยก็เจาะด้วย
เจาะอะไรอ่ะ
ไม่รู้ถามดูครับ
เจาะหัวนมหรือเจาะอะไร เอ้า
เจาะไม่ว่านุ่ม
เจาะไหมหัวนมอ่ะ กล้าไหมล่ะนะฮะ ลองคิดดูลองคิดดูนะครับนะฮะเข้ามาฮะตามหนุ่มหล่อคนนี้ครับนะฮะ
เจาะไหม เจาะว่านุ่มไหม เจาะว่านุ่มไหม
มันมีที่เจาะนะฮะแต่เป็นอีกร้านหนึ่งนะ
ว่านุ่มป่ะ
ใช่หัวนมเจาะแตกเจาะอะไรเนี่ยที่อีกที่หนึ่งครับนะอันนี้เป็นเรื่องจริงครับไม่ได้พูดเล่นนะครับนะ มานี่ถือกระดาษ ได้ครับได้
ยืนเฉยๆแต่งงานเรา
ใช่งานเราครับนะฮะโอเคนะฮะเอ้ามาฮะหนุ่มบอมครับหนุ่มบอมนะฮะนี่ฮะเจาะคิ้วฮะครับกับคนทรงผมเท่ๆนี่แหละครับนะฮะ โอ้นะฮะ จะเกี่ยวผมซะแล้วนะฮะผ่อนคลายนะฮะเจาะคิ้วไม่เจ็บนะฮะไม่เจ็บเลยนะครับนะฮะครับนะเราจะเจาะอย่างสวยงามแล้วก็อย่าง วันนี้มันแข็งไตดีกว่าโอเคครับเรียบร้อยนะครับนะฮะแค่นี้เองแต่สวยครับมาเจาะกับร้าน JACK DORSON เราจะต้องหล่อกลับบ้านนะฮะครับนะเป็นศิลปินด้วยนะฮะ อยู่ค่ายสอจิตรดา
ค่ายมวยพี่
ค่ายมวยเหรอโอเคนึกว่าค่ายเพลง
สอจิตรดาคุ้นๆเหมือนค่ายมวย
<laughs> โอเคผู้ส่งผมมาเข้ายากครับนะฮะดูนี่ฮะ โอ้ เข้ามุมไหนดีว่าเด็กเกี่ยวผมเอาขอมือเลยครับนะ กับซ้วยนะฮะรับรองว่าซ้วยอย่างแน่นอนนะครับนะอย่าเก่งอย่าเก่งอย่าเก่งนะฮะถ้าเก่งแล้วพี่ไปมุ่นนะฮะ
ปีมุ่นไม่ลง
มุ่นไม่ลงนะฮะ ข้อห้ามครับน้องบอมนะฮะอย่าให้ผมยาวๆเราเกี่ยวคิ้วนะ
ถ้าเกี่ยวจบเลย
ถ้าเกี่ยวจบเลยครับนะฮะอาจขาดได้อาจอักเสบได้นะครับนะฮะ แล้วก็นะฮะอย่าชนอย่ากระแทกบริเวณคิ้วนะฮะเบิร์นได้ตามปกติ เข้าใจไหม เข้าใจนะฮะครับนะนะฮะครับนะ อาหารการกินยังคงกินได้เหมือนเดิมครับหนอนไก่ไส้เดือนแมลงสาบนะฮะ
คุณจอยมาด้วย
มีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกตินะอย่าเพิ่งคุยเนี่ยยังทำงานกันอยู่นะครับนะเดี๋ยวแฟนเราเจาะอยู่แล้วครับนะฮะเมียเราเดี๋ยวเรามาเจาะครับ นะ เอานะฮะบอมดูกระจกครับน้องนะฮะดูความหล่อของเราครับนะ
สวยสวย
สวยสวยอย่าสะกิดครับอย่าสะกิดจับกระจกจับกระจกนะฮะ
นี่ตรงนี้เจาะขาดบางมาก
มันเจาะไม่ดีนะฮะมันไม่ใช่ร้าน JACK DORSON นะจับดูดิร้าน JACK DORSON เขาเจาะมือระดับนะฮะใช่ป่ะ โอเคนะสวยไหมถูกใจไหมเจ็บไหม เจ็บไหม
คนตายไม่
นี่คนตายไม่เจ็บอยู่แล้ว
เจาะมาตั้งตัวแล้วเจ็บ
โอเคโอเค bye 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 ไอ้น้องโอเค bye bye
เจาะมา